นี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องการสร้างกระแสไฟฟ้านะครับผมมีผู้ช่วยน้องจีจี้ของผมนะครับเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงชวิศา เครือทองจ้า
โอเคเด็กหญิงชีวิสาจะมาช่วยผมในการทำการทดลองวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาสร้างกระแสไฟฟ้าเนี่ยจากมันฝรั่งน้องจีจี้เคยเห็นใช่ไหมครับว่าเราสร้างกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมแล้วก็พลังงานน้ำคิดว่ามันฝรั่งเนี่ยจะสร้างกระแสไฟฟ้าได้หรือเปล่า
ทำได้
ทำได้เหรอรู้ได้ไงเคยเห็นหรือเปล่า อยากรู้ไหมเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับพี่ก็มีมันฝรั่งอยู่สองอยู่อยู่สองหัวที่เราจะใช้แค่สองหัวแค่นั้นนะครับแล้วก็เรามี ทองแดงนะครับแล้วก็สังกะสีเราก็ตัดมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาปักบนมันฝรั่งอย่างนี้นะครับโดยมีการร้อยทองแดงกับสังกะสีเชื่อมกันสายหนึ่งนะครับแล้วก็มีคลิปที่เชื่อมจากทองแดงออกมาสายหนึ่งแล้วก็สังกะสีอีกสายหนึ่งอย่างนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องวัดกระแสไฟฟ้าเครื่องนี้นะครับดูว่าเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยสามารถวัดกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากมันฝรั่งนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวจะให้ทดลองดูว่าเครื่องวัดกระแสไฟฟ้านี้ทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้สีดำเนี่ยก็จะเป็นขั้วลบใช่ไหมครับ ดูหน้าปัดตรงนี้นะครับเข็มนี่ก็จะกระตุกถูกไหมครับแสดงว่าเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็ทำงานถูกไหมครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเกิดเราต่อกระแสไฟฟ้าจากมันฝรั่งเนี่ยเราจะสามารถที่จะ เห็นว่ามีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นหรือเปล่าดูนะครับดูหัวเข็มตรงนี้นะครับสีดำเนี่ยก็เป็นขั้วลบซึ่งต่อเข้ากับสังกะสีนี้นะครับแล้วก็มาต่อกับขั้วลบของเครื่องนี้นะครับจีจี้ดูตรงหน้าปัดให้ดีๆนะครับ เคลื่อนที่หรือเปล่า หน้าปัดเคลื่อนที่นิดหนึ่งใช่ไหมครับ เห็นไหมครับแสดงว่ามันมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยวิธีวิธีหนึ่งที่เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่ากระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะเอาไปจุด หลอด แอล อี ดี นี่ดูนะครับ ก่อนอื่นวิธีการนี้ก็คือว่าเราต้องต่อขั้วที่เป็นสังกะสีเอ่อที่เป็นทองแดงนี่นะครับ ที่เป็นสีแดงนี่นะครับต่อก็กับขาที่ยาวจีจี้ดูนะครับ ตรงนี้ ว่าเดี๋ยวจะมีไฟเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะให้เขาปิดไฟดูนะครับเพื่อจะเห็นตรงนี้ได้ชัดขึ้น ดูนะครับ โอเคจีจี้ลองดูนะ เมื่อเราต่อเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับว่าไฟกระพริบ เห็นไหม มีไฟอยู่นิดเดียวนะแต่ก็แสดงให้เห็นว่ามันฝรั่งเนี่ยสามารถที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าได้ใช่ไหมครับสงสัยไหมว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าสงสัยเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันเลยครับ เหตุที่เกิดไฟฟ้าจากมันฝรั่งนะครับเป็นเพราะว่าเราสามารถต่อครบวงจรไฟฟ้าโดยที่แผ่นสังกะสีที่เสียบอยู่ในมันฝรั่งเนี่ยคือขั้วลบนะครับแล้วก็แผ่นทองแดงคือขั้วบวกในขณะที่สารที่อยู่ในมันฝรั่งทำหน้าที่เป็นสารอิเล็กโทรไลต์ทำให้สังกะสีที่เสียบอยู่ทางขั้วลบนี้นะครับสูญเสียอิเล็กตรอนแล้วก็เดินทางตามสายไฟไปยังขั้วบวกจึงเกิดกระแสไฟขึ้นและทำให้เข็มวัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยขยับจะเห็นว่ากระแสไฟที่เกิดขึ้นนั้นน้อยมากแต่ก็แสดงให้รู้ว่ามันฝรั่งมีกระแสไฟฟ้าแล้วล่ะครับ หลักการนี้นะครับก็เป็นหลักการของแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับเชื่อไหมครับว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีการทดลองแล้วก็นำมันฝรั่งเนี่ยมาต้มปรากฏว่ามันฝรั่งต้มเนี่ยได้พลังงานมากกว่ามันฝรั่งที่ยังไม่ต้มถึงสิบเท่าเชียวนะในขณะที่ราคาเนี่ยถูกกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปถึงห้าสิบเท่า รู้ปะ ไม่แน่นะในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีแบตเตอรี่ที่ใช้มันฝรั่งต้มออกมาจำหน่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ